ดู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 โมจิมันอยากกินปิ้งกับยาย
<laughs>
เอาขวดนี้ให้มัน
กินแล้วมึง
ขวดนี้ให้มา
เนี่ยแหละกูบดแล้วพุ่น
<laughs> เอา กินอันนี้โต เออ <laughs>
มันก็ซื้อเอาเองนั่นน่ะอันเขาซื้อให้เบิดแต่เงินเฮา
<laughs>
<chuckles>
หนูต้องไปรอกินที่บ้านนี่ไงของหนูอยู่นี่
เฮ้ยของเพิ่น
ต้องไปกินที่บ้านลูก โอ้ย พอเหลือก็จุ๊มเหม่ง
เขาให้มันเรียกแรกเบิดเดียว
จุ๊ม จุ๊มเหม่งหิว จุ๊มเหม่งหิวมาก พ่อก็เจ๋งว่า หมาอะไรมีขนตาด้วยมันบอก <laughs> เหมือนคนเลย
ร้อนเนาะ
เอ้ย รื้อบ้านไว้อยู่นะเนี่ย ยังไม่ได้
เพิ่งยังไม่ปัด
เออ ข้างบนบ้านก็รื้อหมดแล้ว พวกเสื้อผ้าพวกอะไรเอาลงมาข้างล่าง ข้างบนก็คือจะโล่งแล้วก็เอาไว้เก็บของ เอาไว้เก็บของแบบ เป็นกล่องเป็นลังเป็นอะไร ถูนะ
มันกินไม่ของผักของมัน เอ้าตัวของ
น่าน่าน่าสิได้ให้มันกินได้บาดนี้
ปอน
<laughs>
นั่นของมันหลายอยู่ <laughs> แต่ที่สวนสัตว์ เขาแกล้งหนูเขาแกล้งหนู
บายเข่าให้ก่อนจักหน่อย
เขาแกล้งหนู
หนูหิวมากเลยลูก ฮะ เอากินก่อนนิดนึงนะ
<laughs> อยากกินจะบอกปูนปะ
เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน รอก่อน กูเจ๋งจะจังแกงมันดี
อืม
เออเอาไปต้อยหูดังมันแล้วก็รอก่อน <laughs>
<laughs>
อืม
เออมันเป็นตะแกรงเลยรับตาพึดพึดอยู่
อืม มันก็หลับตาพึกพึกอยู่ กูเจ๋งมันชอบแกล้งโมจิ เอาไปตุ้ยหูดังมันแล้วก็ มันสิกินเนาะ มันสิกินก็รอก่อน รอก่อน <laughs> เห็นบ่คือจังมันบ่ทันได้หยำอีหยัง <chuckles>
เออเอาให้กินให้มันอยู่พ่อ
แต่คันเมื่ออยู่เรือนก็ ให้กินเป็นอันเป็นของมันโดยอันนี้ก็บ่กินว่าหลายปานใดเดะ
เออ
ข้าวปั้นหนึ่ง
ผู้ชักมานอนพี่บ่อืม
เออ เที่ยวไปเที่ยวมามันมากรีดยางเด้ อืม เบ้ย
<laughs>
เพลงอิหยังเกาะ <chuckles> เหลียวไปไสไปไสก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ เขาว่าสิเอาข้าวมาสีมื้อวานนี่ ข้อย น้าเสริมบ่เอามาข้อยเลยลืมเลย คาล้างถ้วยล้างบวงแล้วลืม ลืมฮอดเอาข้าวมาสี
คันมันมีแรงสีเอาเองก็ได้เนาะ มันบ่มีแรง
สีบ่เป็น พู้นนะ มันเห็นนี่ มันเห็นใบข้าว
สีเป็นบ่ค่ะ
<laughs>
อ้าวก็แม่น
<laughs> โอ้ย หนูหิว ติกน้ำให้ตาก่อน สิเหรอ ข้อยก็นึกว่าเจ้า พู้น เลาลืมกระติกน้ำไว้อยู่ร้านค้าพู้นเด้อ มาถามหาว่าให้ข้อยเอากระติกน้ำ <laughs> เลาซื้อปิ้ง เบิ่งเด้อพี่น้อง เลาซื้อปิ้ง เลาคิดว่า อั่น เลาลืมกระติกน้ำอยู่เรือน <laughs> บัดแท้แท้เลาลืมกระติกน้ำอยู่แคร่ อยู่ร้านค้า <laughs> ข้อยก็ว่าอยู่ ข้อยเห็นเลาถือไปแล้ว
อ๋อแม่ว่าอยู่
เออ ข้อยเห็นเลาถือไปแล้ว
เอาใส่บ่แม่นถือเอาใส่เอาทางหน้ารถ
เออเอาใส่ทางหน้ารถ สงสัยเพิ่นไปต่อรอง เพิ่นอยากกิน อั่น ปิ้งหมูสามชั้นอยู่ อั่น ร้านค้า เพิ่นเลยลืมจอดโดนโพด <chuckles> เพิ่นหิว เดี๋ยวเราขึ้นไปกินที่บ้านนะลูกนะ
เขาไม่สงสารเธอแล้ว
อ๋อ สงสารอยู่นี่ไง ของหนูเยอะแยะเลย ของหนูทั้งนั้นเลย <giggles>
พอเลยแม่มันจะปีนน้ำเฮาไม่ได้เลยนะ
เออ
อ้าว นี่
ตกขี้ดินทรายซ้ำ
อ๋อ รู้จัก
ต้อง คุณนายเพิ่นต้องบีให้เป็นชิ้นน้อยน้อย
เข้าใจยังทุกวัน หมดแล้ว กินของมังลาเด้อ
ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า <chuckles> ทรมานกันแท้นะ
อ้าว
<laughs>
สร้าง
เห็นบ่เขาสั่งแล้วลูกหล่า
บ่แน่น่ะแลบ
เออ คือจั่งมันก็เฮ็ดซื่อซื่ออยู่เดะ
เออบ่แน่แม่เขาก็เอามาเป๋บ่ในหอดค้ำเขาค่ะ
เออ เขา ได้ยินเขาเจ้าว่าหมาโกลเด้นนี่มันเป็นหมาที่โกหกหน้าตายนะ
เจ้ย
เออ เฮ็ดเฉยเดะ พู้น สายตา แต่ว่าสายตามันจับจ้องอยู่แต่อั่นมือเจ้าพู้นเดะ
เออ เออ
พู้น เว้ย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 เอาข้างกาย โอ้ย
โทษนะ ทุกกินจัดตัวนี้
<laughs> เห็นบ่ เจ้าว่าเจ้ากินซะตัวนี้เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งตามัน บ่ให้กินอีหลีบ่
บาปเนี่ย
บ่ให้กินอีหลีบ่
อ้าว
<laughs>
อืม
โอ้ย ให้ก็หัวซะเถาะ ป๊าด มื้อนี้ฟ้าเป็นตาแบบแซงแวงดีแท้ ตาลิโตนหม่องเขาเจ้าตากข้าวแล้วน้ำท่วมน่ะเนาะ
บ่
เออ ทั้งภูเก็ตทั้งภาคไปทั้งพู้นน่ะน้ำท่วมเดะ โอ้ย เฮ็ดนาก็ยากพอแรงแล้ว
ว่าสิมาน้ำท่วมตอนตากอีก โอ้ย
โอ๊ย บ่น้ำท่วมจั่งใด เขาเจ้ากู้ข้าวแล้ว โอ้ย น้ำท่วม เขา อั่น ตากใส่ลานแยงน่ะเนาะ
อืม
น้ำก็ท่วมฮอดลานแยง
มันเอาบ่ทัน
อือ เทิงเอาบ่ทันเทิงจักสิไปตากไสแหล้ว สมมุติว่าบ่มีหม้องตากน่ะอยู่เรือนน่ะ มันกู้บ่ทันแหล้ว
อืม อ๋อ เนาะ ให้เป็นเม็ดเลย
เออ น้ำบ่แม่นน้ำป่าน้ำอิหยังดอก มันเป็นน้ำฝนนี่ล่ะ
อืม ฝนตกทางพู้น
เออ เออเพิ่นบ่ให้ถ่าย
อันมัน อันมันอยู่กระสอบไข่เลยเนาะเฮ้ย
โอ๊ยจมข้าวก็ได้
ฝนตกอะอืม
อันนี้บ่ได้แหล้ว มันก็
อยู่ล่าง
แบ บัดนี้หม้องเป็นเดิ่นก็เป็นเดิ่น อ้าว เผลอ เอ้า แล้วมีตกบ่ เด็กสมัยนี้ ตามเขาไม่ทันจริงๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ บ๊ายบาย